กว่าว่าต้นตะบองเพชรเบอร์ของใครจะดูหม่นหมองเป็นพิเศษค่ะ
ตอนนี้ทุกคนก็เอาตะบองเพชรมาเรียงไว้บนเปียโนเรียบร้อยแล้ว นั่นหมายความว่า คนพร้อมแล้ว แล้วก็มีหนึ่งคน ที่ไม่ได้กลับบ้าน เชื่อว่าสัปดาห์นี้เราทุกคนเข้มแข็งขึ้น มีความพร้อมมากขึ้น เชื่ออย่างนั้นนะครับ แต่ก็ยังอยากจะเรียกร้อง ความพยายามที่มากขึ้นไปอีก นะครับ เป็นว่าพวกเราเนี่ยมีประสบการณ์ เป็นเพราะว่าพวกเรารู้ดีว่าเราเผชิญกับอะไร เป็นเพราะว่าเรารู้ว่าอนาคตของพวกเราคืออะไร ทำให้กำลังในการที่จะผลักดันตัวเองไปสู่เป้าหมายนั้นเนี่ยไม่เพียงพอในความรู้สึกของครู เราอาจจะว่ามองว่ายังไงสุดท้ายก็ได้ออกไปรวมตัวกันทำเทปอยู่ดี แต่วันนี้ตรงนี้ ตั้งแต่ตลอดระยะเวลา3สัปดาห์ที่ผ่านมา บนเวทีคอนเสิร์ต2ครั้ง3ครั้งจนกระทั่งไปจนถึงครั้งสุดท้ายเนี่ย มันคือพื้นฐานที่ดีที่จะทำให้เราอยู่ตรงนั้นได้อย่างถาวร เพราะฉะนั้นกลับมาคิดสมัย อย่าคิดว่าไม่เป็นไร ใครจะออกก็ได้ ใครจะอยู่ก็ได้ ทำอะไรก็ได้เดี๋ยวก็ได้เล่นคอนเสิร์ต ครบบ้างไม่ครบบ้างตอนนี้พอใจละ สิ่งที่เคยพูดเอาไว้ว่าความพึงพอใจต่างๆให้เกิดขึ้นนั้นน่ะควรจะเก็บเอาไว้แต่เก็บไว้เป็นพลัง นะครับอย่าเก็บไว้จนทำให้เรารู้สึกว่า เฉื่อยแฉะแล้วก็ไม่มีพลังเท่าที่ควร ถูกต้องไหมครับ
ครับ
สิ่งที่ครูอยากเห็นคือครูอยากเห็นเราตะเกียกตะกายทุรนทุราย ที่จะไปถึงตรงจุดที่เป็นเป้าหมาย มากกว่านี้หลายเท่าตัว อีกเรื่องหนึ่ง เราคุยกันแล้วว่าเป้าหมายของเราวันนี้คือทีมเวิร์กที่จะทำให้คอนเสิร์ตครั้งนี้สนุกที่สุดดีที่สุดเพื่อให้คนดู คุ้มค่าที่สุดที่เสียเวลาเข้ามาดูมาเชียร์เรา แต่ในขณะเดียวกันเมื่อ คิดจะทำให้ดีที่สุดก็ ต้องรู้จักรับและส่ง หมายถึงซึ่งกันและกัน เป็นการทำงานที่วันนี้ท้าทายความรู้สึกเพราะถ้าเกิดพลาด หลายคู่ อาจจะไม่อยากมองหน้ากัน ครูจะ พยายามทำใจ เหมือนกับที่เราบอกให้ทุกคนทำใจคือตลอดเวลา2สัปดาห์ก็พยายามแต่ว่าก็มีความรู้สึกว่าในบางครั้งเนี่ย พอถึงตรงนั้นเนี่ยก็เข้าใจอะว่ามันโฮอะไรบางอย่างเอาไว้ไม่อยู่ไม่เป็นไรเผชิญกับมันละกัน ขอให้ทุกคนโชคดีครับ เต็มที่ ไม่มีหล่อแหละนะ เจอปัญหาอะไรสู้นะ ไม่มีแอบร้องไห้ ไม่มีเสียใจ สู้อย่างเดียวเข้าใจไหม
ครับ
สัญญาแล้วนะ
ครับ
1 2 3 สู้ ไป
สู้ๆซ่าซ่าปะทังกา
และเมื่อถึงช่วงหัวค่ำคอนเสิร์ตก็ได้เริ่มต้นขึ้นค่ะคุณผู้ชมสัปดาห์นี้อย่างที่บอกกันไว้ว่าเป็นเพลง duet กันนะคะโอ้โหมันได้ใจมากๆเลยค่ะ
ไปอยู่ไหนอยู่ที่ใดถึงยังไม่มา
น้องก็อยู่นี่ไม่รักพี่ก็คงไม่มา
น้องให้พี่รอพี่ก็รอน้องยังไม่มา
น้องก็อยู่นี่มาหาพี่ก็ใจสนา
มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา
เป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มา
เก็บเธอไว้เก็บเธอไว้ข้างในจนลึกสุดใจ ได้คิดถึงเธออีกคราว เมื่อวันที่เหงาจับใจ ไม่มีใครฉันยัง มีเธอ เก็บมันเอาไว้ บันทึกทุกนาทีที่ผ่านไป ให้ยังคงอยู่ เมื่อเวลาที่สองเราห่างกันไป นั้น อยากให้เธอยังรู้สึกว่ามีฉัน ใกล้ๆเธอ ใกล้ๆเธอ
เล็กๆน้อยๆเราก็ยอมกันไป ความจริงในใจยังโกรธ เล็กๆน้อยๆเราก็ยอมอภัย ใจจริงนะกลัวเป็นโสด รักเรามันคงจะเป็นอย่างนี้เพราะมีกันอยู่สองคน รักเรามันคงจะเป็นอย่างนี้เพราะมีกันอยู่สองคน แต่เราก็ หา กันจนเจอ มันนานแค่ไหนที่คอยเธอมา รู้สึก ไหม ว่าชีวิตคุ้มค่า เมื่อมีใครสักคนข้างกายเกิดมาเพื่อ หา ใคร คนหนึ่ง เป็นคนที่ฟ้าสร้างมาตรงใจ เราต่าง รู้โลกมันแสนกว้างใหญ่ แต่มันคงไม่ยากเกินไป ที่ฉันจะพบเธอ Oh my pretty, pretty boy, I need you. Oh my pretty, pretty boy, I do. Let me inside, make me say, right beside you.
เรายังเหมือนเดิมใช่ไหม เรายังรักกันใช่ไหม บอกฉันให้ฉันวางใจหน่อยเรายังเหมือนเดิมใช่ไหม เรายังรักกันใช่ไหม บอกฉันให้ฉันวางใจหน่อย ว่ารักเรา ยังเหมือนเดิม
โจ V12 และว่าน V3 นะครับ
As we walk down the aisle together, we will vow to be together till we die. So much love are we two? Just can't wait to say I do. So in love are you and I? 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 So in love, so much in love.
ก็มวยนี่ค่ะก็มวยนี่ค่ะไม่ชอบใช่ไหมขออภัยทำไมดีก็มวยนี่ค่ะก็มวยนี่ค่ะไม่ชอบใช่ไหมขออภัยที่ต้องมวยก็มวยนี่ค่ะก็มวยนี่ค่ะไม่ชอบใช่ไหมขออภัยทำไมดีก็มวยนี่ค่ะไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจชอบใช่ไหมขออภัยที่ต้องมวยมวยแล้วทำไม มวยแล้วเป็นไงมวยแล้วทำไมมวยแล้วเป็นไง ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมเพราะฉันทำมันตกฉันกลัวใครคว้าไปช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมเพราะฉันทำมันตก ตกลงพร้อมหัวช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมเพราะฉันทำมันตกฉันกลัวใครคว้าไปช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมเพราะฉันทำมันตก ตกลงพร้อมหัว
และแล้วเวลาแห่งการประกาศผลก็มาถึงค่ะคุณผู้ชมคะก็เรียกได้ว่าสร้างความช็อกกันอีกครั้งหนึ่งในสัปดาห์นี้ เพราะว่า 3 คนที่มีคะแนนโหวตน้อยที่สุดออกมายืนนั้นเนี่ยโอ้โห ถือว่าเป็นขวัญใจมหาชนอย่างยิ่งเลยค่ะ
ผลมาอยู่ที่ผมแล้วนะครับ และทุกครั้งมันก็เป็นอย่างนี้ครับ เป็นธรรมชาติ ผมก็ว่าจริงๆแล้วปีนี้ได้พูดไปแล้วว่าจะไม่เชียร์ใครเป็นพิเศษออกหน้าออกตา แต่ในที่สุดแล้วพอมาถึงวันนี้ผมก็รักทุกคนแล้วก็ไม่อยากให้ใครไป แล้วก็ คนที่ต้องจากไปวันนี้ผมก็เชื่อว่า ช็อกพวกเราทุกคนเหมือนกัน V2 ครับ V3 ครับ V8 ครับ ผู้ที่ต้องจากบ้าน Academy ไป เป็น สุภาพบุรุษนะครับ อยากจะบอกว่าผมก็เสียใจเหมือนกัน กับ V8 ครับ น้องบอยนะครับคุณพิษณุนิ่มสกุล ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งให้กับ V8 นะครับ
และผู้ที่ต้องออกจากบ้าน UBC Academy Fantasia ไปก็คือ V8 หรือคุณบอยนั่นเองนะคะ คุณบอยนี่ดูลุคภายนอกอาจจะดูเป็นแหมแบดบอยมีรอยสักต่างๆ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นพี่ชายที่แสนดีค่ะแสนอบอุ่นของบ้าน Academy Fantasia โอ้โห เรียกได้ว่า take care ดูแลทั้งพาดทั้งเปรี้ยวกุ๊กไก่แล้วก็ออฟเป็นอย่างดีนะคะทำให้การจากไปของเขาในครั้งนี้สร้างความโศกเศร้าให้กับเพื่อนๆไม่น้อยเลยค่ะ ตอนนี้เราจะไปดูปฏิกิริยาของเพื่อนๆของบอยแล้วกันว่าพอหลังจากทราบผลแล้วเนี่ยเขาจะมีปฏิกิริยาอย่างไรบ้างค่ะ
เฮ้ย เฮป แอปเขาบอกเที่ยวกระเป๋าออฟตั้งนะ เอา ทำไรดี ทำไรดีครับ
นั่งคุยนั่งเล่นไป
อาบน้ำก่อนไหม
เที่ยว
ครับ
ขอโทษ
พูดเรื่องอะไรพี่
มันแบบ วีคนี้ฉันไม่ค่อยเต็มที่ว่ะ
ไม่ มันโอเคมากเลยวันนี้เปรี้ยวดีใจมากภูมิใจสุดๆกับตัวเอง จริงๆ จริง เพราะรู้สึก สักวันต้องมีวันนั้น
อืม อะไรเนี่ย อ๋อ
สะใจแล้วมันกลายเป็นความจริงขึ้นไปทุกทีอะทุกครั้งที่ร้องอะ มันจะมีความรู้สึกแบบคือตอนแรกก่อนที่เขาจะเข้าบ้านเนี่ยมันก็คือเพลงเพลงหนึ่งอะว่าโอเคอะมันเป็นความฝันอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบ พอถึงทุกวันเนี้ยแบบพออย่างวันเนี้ยที่พี่บอยออกไปอะ แล้วก็ร้องด้วยความแบบ
มันบาดใจโดยเฉพาะมันบาดใจท่อนที่คนมันหายไปเรื่อยๆแต่วันนี้ตอนที่ทุกคนร้องพร้อมกันแบบดีใจมากๆเลยอะ
เออด้วยความหมายของเพลงด้วยอะ มีพาวเนาะ
รู้สึกดีมากๆที่ร้องแทนพี่บอยกันนะ
อืม
ครับ
เสร็จแล้วก็ไปอาบน้ำล้างหน้านะ
โอเคครับ ก็เสียใจ
อืม ก็เสียก็ มันก็เสียใจหมดทุกวีคอะอยู่ที่ว่าใครจะ เสียใจมากกัน ร้องเออร้องร้องให้ ที่เก็บปอด
บอยเห็นก็คงดีใจ หรือมันจะเสียใจก็ไม่รู้นะ
ไม่รู้เลย
คุณผู้ชมคะนับว่าเป็นเกียรติของรายการเราอย่างมากค่ะ เพราะว่าตอนนี้นักล่าฝัน V8 ก็ได้มานั่งข้างๆดิฉันแล้วนะคะ สวัสดีค่ะบอย โอ้โห เป็นยังไงบ้างคะ คุณผู้ชมคะดูจากรูปลักษณ์ภายนอกแล้วนะคะ ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าคุณบอยเนี่ยมีความคิดความอ่านที่แหลมคมมากเลยนะคะ ดิฉันดูเหมือนคนบ้าใช่ไหมคะ จริงๆ แล้วไม่ใช่คุณบอยนี่เป็นตะบองเพชรของคุณบอยค่ะ ดิฉันเชื่อว่าคุณบอยนะคะ จะต้องมีอนาคตที่สดใส แล้วก็อาชีพการงานทางด้านดนตรีนี่จะต้องรอคอยอยู่ยังไงก็อย่าลืมติดตามผลงานของเขาแล้วกันนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วค่ะคุณผู้ชม ถ้าอยากจะติดตามบทสัมภาษณ์กับบอยตัวจริงๆ แล้วก็พรุ่งนี้ห้ามพลาดนะคะสำหรับตอนนี้ขอขอบพระคุณบริษัท True Corporation จำกัดมหาชน โครงการบ้านสารินซิตี้ Sharp Aquos LCD TV เครื่องดื่มเป๊ปซี่ยำยำจัมโบ้ผลิตภัณฑ์จากแพนทีน เสื้อผ้าพิธีกรจาก A to Z และเฟอร์นิเจอร์จาก c a s a r a ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันและบอยขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
จะเป็นคนดังจะอยู่ในแสงไฟ จะไปเป็นดาวโดดเด่นสายตาจ้า จะไปไขว่คว้าเอามาฉันใจฝันจะไปให้ถึง